Cover เหมือนขั้นเทพ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นีเวีย
กลับเข้าสู่ใน Cover เหมือนขั้นเทพในรอบศึกชิงบัลลังก์นะฮะไปพบกับผู้แข่งขันคนที่สองกันนะฮะเขาก็คือเบ้าวิวกับเพลงสับปะรด
มีตารอบตัวมีหัวตาลายเลียงไอโดนใจเนื้อในน้ำมองและหน้าลองหน้าชิมจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จิ้มอ้าไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มอ้าไม่กินก็จิ้มเออชอบกินชอบกินสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชงผู้ชายถึงกลายพันธุ์กันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนละที่โดนและใช่พอตีแผ่แบกไปก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวน่าไม่เลี้ยวแลใครหัวใจซื่อตรงละมันคงเรื่อยไปอยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเออไม่รวยก็รักเอออยากเจอ ที่เป็นสับปะรด
บาเวล ฉันชอบเธอมากเลยอ่ะ
ค่ะ
มีมีจังหวะหนึ่งมีจังหวะหนึ่งนะหาอากาศหายใจ เกือบหายใจไม่ทันนะอยู่
ขโมยหายใจ
ครับผม
<laughs> เป็นไงบ้างกับเพลงสับปะรด
ค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
สนุกค่ะสนุกค่ะ
สนุกนะเออดูซิว่าทั้งสามท่านก็สนุกกับเราหรือเปล่านะฮะพี่ท็อปเชิญฮะ
สิ่งที่เบาหวิวทำได้ดีมาสม่ำเสมอคือการโชว์ให้มันสนุกนะคะ ก็ยังสนุกอยู่นะคะ แต่รอบนี้ไม่ถอดรองเท้ามาไงยังใส่คู่นี้มา
อืม
รักค่ะรัก
เมื่อคืนก็นอนแบบนี้นะนอนแบบนี้ใช่ไหมเมื่อคืน
ใช่ค่ะใส่แบบนี้นอนค่ะเมื่อคืนนอนน้อยด้วย
อืม อืม
นอนคนเดียว
อืม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาหนูเล่นไปแล้วไม่แป๊กเหรอคะ
<laughs> เมื่อคืนนอนน้อย
นอนคนเดียว
เอาใหม่เอาใหม่ลบ
ยังยังไม่ได้เล่น
ห้าสี่สามสองเมื่อคืน
เมื่อคืนหนูนอนน้อยมากเลยค่ะ
ทำไมฮะ
นอนคนเดียว
อ๋อ นอนคนเดียว
เราพี่ปิงเถอะนะ
ก็เพลงของน้องหลิวเนี่ยมันบังคับเต้นนะ แล้วบางเพลงนี่เต้นหนักด้วยนะฮะยังไงก็ต้องสู้ๆนะเบาหวิวนะ
เนาะ
แต่เบาหวิวเสียงดี ร้องก็ดีนะฮะ อย่าก้มหน้าสิลูก
ขอบคุณ อืม
เดี๋ยวเคราขึ้น
เออ อืม
หนูก้มได้ยังคะ
ก้มได้แล้ว ยิ่งไม่มีคออยู่ อ่ะน้องหลิว
พี่รู้สึกว่าเราคิดเครียดอ่ะ เออ มันมีความเครียดความแบบกังวลเข้ามา
อืม
หิวไง
หิว
เออยังไม่กินไง
หิวเหรอคะพ่อวิว
เครียดไปหมดอ่ะถ้าหิวอ่ะ
อืม
แต่ก็โดยรวมแล้วชอบมากค่ะชอบ โดยเฉพาะรองเท้าค่ะ
ยังคงชอบรองเท้าอยู่นะฮะอ่ะทีนี้บาวีต้องลุ้นแล้วล่ะว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นเป็นบนบัลลังก์หรือเปล่านะฮะกรรมการทั้งสามท่านคิดว่า บาวิวเหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ อ๋อตายแล้ว ต้องเหมือน เบาหวิวคุณได้ขึ้นไปบนบัลลังก์ครับ คุณผู้ชมครับบัลลังก์ของเราจะสะเทือนหรือเปล่านะฮะขึ้นอยู่กับผู้แข่งขันคนที่สามคนนี้นะฮะไปพบกับคุณเมย์ในเพลงสะใภ้นายก
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปได้เป็นสะใภ้นายก ในฝันแม่มันช่างตลกฉันฝันว่าคุณโอ๊คมาขอแต่งงาน เรื่องฝันละของฉันเนาะคุณโอ๊ครูปหล่อละพ่อรวยคนนั้นเขาซื้อแหวนเพชรมาให้นิ้วนางข้างซ้ายเขาสวมให้ฉัน เขาบอกว่าจะให้พ่อมาขอฉันน้ำตาคลอสุขใจในฝัน สินสอดเขาบอกจะให้สิบล้าน รถเบนซ์อีกคันถ้าฉันรับรัก หวั่นไหวและใจเต้นคำอกลูกชายนายกมาตกหลุมรัก ขันหมากเขาแห่มายิ่งใหญ่คุณหญิงคุณนายและเดินกันให้กวัก ปานเนาะเสนันท่านก่อนท่านมาอวยพรให้รักกันมากๆนายกพ่อผู้ใจดีบอกสะใภ้คนนี้สวยดีน่ารัก
แม่ นี่รอบนี้ดูผ่อนคลายมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
เออพี่ปิงฮะ
เมย์เป็นคนร้องเพลงดีนะแต่ว่าการเลือกใช้โทนเสียงอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยมันมันยังไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่แล้วก็อีกนิดนึงก็คือเรื่องของการหายใจ คือถ้าหายใจทางปากเมื่อไหร่เนี่ยมันจะออกไมโครโฟนมาด้วยนิดนึงความสุนทรีในการฟังเพลงเนี่ยมันก็จะขาดไปนิดนึง
อืม น้องหลิวฮะ
ก็ต้องบอกว่าเมย์เป็นคนที่ทำการบ้านมาดี วันนี้พี่เห็นพัฒนาการของน้องเมย์เยอะมากในเรื่องของการร้องเพลงนะคะ
ว้าว
อาจจะเสียงไม่ได้แบบเหมือนซะทีเดียวหรอก แต่ว่าปลายเสียงอ่ะจะคล้าย แล้วก็ในเรื่องของการเต้นลีลาก็ ยังต้องเพิ่มอีก
ขอบคุณครับน้องหลิวครับถ้าคุณได้สองเหมือนนั่นหมายความว่าคุณเหมือนกว่าทั้งสองท่านบนบัลลังก์แน่นอนนะครับกรรมการทั้งสามท่านคิดว่าคุณเมย์เหมือนหรือไม่เหมือนครับ กดครับ โอ้หนึ่งเหมือน เพราะฉะนั้นนะฮะคุณเมย์คุณไม่สามารถขึ้นไปบนบัลลังก์ได้นะฮะคุณไม่ผ่านครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับเราเหลือผู้แข่งขันคนสุดท้ายนะฮะที่จะมาแย่งชิงบัลลังก์สองบัลลังก์นี้นะฮะดูซิว่าเขาจะสามารถแย่งชิงบัลลังก์ได้หรือเปล่านะฮะต้องติดตามในช่วงหน้าของ The Cover เหมือนขั้นเทพ
โอ้โอ้โอ้อะอะอะมืออยู่คนละใจ
ทางรายการเตรียมมีดคว้านท้องมาเลยค่ะ
ทำไม
อีฉันจะฮาราคิรีตายค่ะ
<laughs> ฮาราคีรี
The Cover เหมือนขั้นเทพ